สวัสดีค่ะทุกคน Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ วันนี้ก็เราก็จะเดินทางไปวัดถ้ำนครกันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวให้ดูวิวข้างทางมันมีแต่เขาแล้วแบบสวยมาก ดูสิ มีแต่ภูเขา มันสวยมาก บรรยากาศแบบว่าข้างนอกก็ร้อน สามสิบห้า องศานะคะ เราก็ออกมาสายสายหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ อีกสี่ สี่กิโลก็ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ สวยมากเลยทะเลตรงนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปชมถ้ำนะคะ แต่ให้ดูทะเลตรงนี้ก่อนนะคะ ทางเดินขึ้นเขานะคะ
I would put that on your website that there are scammers here, and if you're a foreigner, you're gonna pay full price,
Yes.
even though you have pink card, 'cause they're scammers.
Okay.
I would tell them that. This is a national park. My fee should have been the same as your fee.
Yeah.
If you don't, I'll start a YouTube channel and I'll start telling the world how much scammers there are here.
รอนก็บ่นนะคะ เพราะว่าเขามีบัตรประชาชน เพราะว่าในนั้นอะที่เราทำเนาะเขาบอกว่าถ้าเกิดมาเหมือนอุทยานอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ราคาคนไทย แต่ว่ามาเขาก็ให้จ่ายเป็นราคาต่างชาติเหมือนเดิมค่ะ สองร้อย คนไทย สี่สิบ บาทนะคะ ต้องเดินขึ้นไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ หอบแล้วนะคะ มีเสียงจักจั่นด้วยค่ะ เดินมาแล้วดูวิวค่ะ <sighs> สวยอยู่นะ คุ้มค่ากับการเดินมาอยู่ เดินต่อไปค่ะ เดินมาถึงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรแล้วนะคะ ใกล้เป็นความจริงแล้วค่ะ พักตลอดทางค่ะ รอนเห็นต้นนี้กระบองเพชรแล้วคิดถึงบ้านนะคะ เดินเข้าไปอีก หกร้อยยี่สิบห้า เมตรนะคะ ก็จะถึงถ้ำนะคะ ตอนนี้ถึงบ่อพระยานครนะคะ ก็ชุลุกเฮีย
A hole in the ground.
บ่อพญานครตรงนี้ค่ะ นี่ อันนี้บ่อพระยานครค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเดินเข้าไปอีกนะคะ ขาสั่นหมดนะคะ เพราะเดินขึ้นเขาเนาะ เฮ้ย ได้นั่งพักหน่อยนึง นี่เข้าไปตรงนี้ค่ะ อีกหกร้อยยี่สิบห้าเมตรนะคะ เดินไปค่ะ ลิงนะคะ ไปเขาตะเกียบไม่เจอแต่มาเจอลิงที่นี่ค่ะ โอ้ ต้อง ต้องปีนเขาขึ้นไปอีกค่ะ สี่ร้อยสามสิบ เมตร โอ้ my gosh โอ้ย เอาละสิ ทีนี้ เรานึกว่าจะเดินเลียบนะคะ เนี่ยค่ะ สี่ร้อยสามสิบ เมตร เอาละสิ ทุกคน เปียกหมดเลยค่ะ เหงื่อดูดิจักแล <laughs> มาถึงแล้วค่ะ โอ้ย นี่ทำเพื่อทุกคนเลยนะคะเนี่ย ถึงแล้วค่ะ เดินขึ้นมาเขาแรกก็คือสี่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็เดินเขานี้นะคะ อีกหกร้อยยี่สิบห้าเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ถึง นี้ รอบๆนะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆค่ะ รอบๆนะคะ มีแต่หินทั้งนั้นทางเดินหินแบบว่าเดินลำบากมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ลงไปข้างล่าง ตรงทางลงนะคะ เดี๋ยวต้องระวังดีๆค่ะ ลงมาได้หน่อยนึงนะคะ นี่ ทางเข้าถ้ำตรงนี้นะคะทุกคน รอนกำลังตามมานะคะ นู่นรอน นี่ถ่ายกันแล้ว
This is the entrance to the cave. We're underneath the mountain. We just climbed over the mountain.
จะมีแต่ต่างชาตินะคะ ฝรั่งแล้วก็น่าจะเป็นเกาหลีกับจีนนะคะ
Through the center of the cave,
เยอะค่ะ
descending into the cave. There goes the one.
เดี๋ยวจะเดินลงไปในถ้ำแล้วนะคะ ให้ดูให้ดู เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนั้นนะคะ โอ้ยฉันเปียกหมดค่ะทุกคน เดี๋ยวรอรอนสักพักหนึ่งก่อน เหมือนฉันอาบน้ำเลยค่ะ เหงื่อแบบสุดยอดมาก ใครที่มาต้องเตรียมรองเท้าผ้าใบมานะคะ แต่เราไม่ได้เตรียมรองเท้าผ้าใบมาเนาะ
We're gonna go down there.
เราไม่ ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้ เพื่อนรุ่นน้องก็บอกให้มาดูถ้ำดู ถ้ำเราก็มา
This is a huge cave. Wow. Look at that.
พอมาดูเอ้ยมันสวยจริงๆนะ ลงมาตรงนี้แล้วสวย
Very open. Oh, look at the rock formations in there. That's badass.
เดี๋ยวให้ดู
Looks like it's gonna zigzag around. We're gonna go all the way down there. All the way down there.
ลอนถ่ายวิดีโอให้ครอบครัวดูนะคะ ดูทุกคน มีแสงเข้ามาตรงนี้ด้วย ว้าว ไปแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ข้างในถ้ำนะคะ
Of course, there's a shrine down here. Everything has to be the gods. Such thing as Mother Nature.
ถ้ำพระยานครนะคะ นี่ค่ะ เราไม่รู้ว่า พระยานคร เดี๋ยวไปอ่านประวัติก่อนนะคะ ทุกคนมันสวยมากดูสิ ว้าว เดี๋ยวไปอ่านประวัติกันว่ายังไงเนาะนี่นะคะประวัตินะคะก็เป็นพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์นะคะ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะที่โปรดทรงสร้างขึ้นนะคะนี่ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นรูปปั้นของรอห้านะคะนี่ค่ะสวยมากเลยอะนี่ครอบครัวนี้มาแล้วนะคะน่ารักมากเดินมาด้วยกันไปค่ะทุกคนเดินทางกลับกันอีกทีค่ะ เกือบพันเมตรนะคะ ไปค่ะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน บรรยากาศดีโอ้หน้ามืดมากไปค่ะ บ๊ายบาย